สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะดราม่าแล้วกันหลังที่ทนายอนันตชัยอนันต์ชัยแถลงอย่างที่ว่าไม่รับในกรณีทำคดีให้สี่กอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตั้งจำเลยเองก็มีเรื่องมีราวกันมาอย่างที่ว่ามีการพูดนู่นพูดนี่อะไรอย่างไรมันก็มีดราม่าตามมาหลังที่ท่านแถลงบางทีอาจจะเป็นคำพูดที่อาจจะไม่ถูกอกถูกใจหรือฟังแล้วเป็นสองแง่สองงามหรือการฟังแล้วตีความหมายของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือท่านก็เลยหลังจากที่มีการแถลงวันที่หกแล้วก็ผ่านมาวันสองวันท่านก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวล่าสุดท่านมีการเคลื่อนไหวแล้วค่ะพี่น้องค่ะทนายอนันต์ชัยออกมาทาง Facebook ของทนายอนันต์ชัยชัยเดชนี่แหละค่ะมาดามหน่อยก็เอามาให้ฟังบางคนอาจจะรออยู่ว่าท่านเคลื่อนไหวบางคนอาจจะติดตามไม่ทันมาดามหน่อยหยิบยกมาเมื่อกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตะกี้ท่านมีการโพสต์ออกมาทางสื่อสาธารณะทางเพจของท่านเองนะคะถือว่าเคลื่อนไหวแล้วแล้วก็มีการชี้แจงว่าเหตุใดต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างไรมาดามหน่อยอ่านให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะทนายท่านบอกว่าทำไมต้องทำตัวเป็นขอทานทำไมต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอถึงจะ ถึงจะเป็นการให้ โจทย์ทนายอนันต์ชัยชัยเดชให้ใจถึงจะให้ใจทนายทนายอนันต์ชัยชัยเดชอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะจากการแถลงข่าวของผมเมื่อวันจันทร์ที่หก ธันวา ที่ร้านอาหารนาทองเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับกรณีที่ผมจะรับเป็นทนายความ ของนายชัยพลวิภาและนางสาวสมพรหลาโพหรือลุงพลป้าแตนหรือไม่คำว่า มีคำพูดของผมบางคำที่บางคนอาจไม่เข้าใจไม่สบายใจและแอบนึกตำหนิในใจบางคนก็ด่าผมเลยในเพจใน YouTube คือคำว่าหากนายชัยพลจะมาหาผมต้องมาแบบขอทานอ้อนวอนขอร้องผมไม่โกรธหรอกครับที่บุคคลเหล่านั้นจะตำหนิผมผมจึงเขียนบทความนี้ขึ้นมาเพื่อให้นายชัยพลและนางสมพรและท่านเหล่านั้นเข้าใจจากแถลงข่าวดังกล่าวผมได้ ยกเอ่ยชื่อครูบาอาจารย์หกท่าน ได้ยกตัวอย่างเรื่องสามก๊ก ตอนที่เล่าปี่ไปหาขงเบ้งเพื่อให้มาเป็นกุนซือในการรบกว่าจะได้ขงเบ้งมาต้องไปหลายครั้งต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องกลางหิมะ จนขงเบ้งยอม ไปเป็นกุนซือให้เล่าปี่ เพราะเล่าปี่ให้ใจขงเบ้งก่อนตอนที่ผมจบกฎหมายมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงรุ่นสิบใหม่ๆผมไปขอร้อง คุณลุง พาคุณลุงพาชัยเดชให้ช่วยฝากให้เป็นทนายความสำนักงานทนายความ คำนวณชโลม ชโลมปฐม ชนุปถัมภ์หรือเปล่าคะชโลมปถัมภ์เพื่อเป็นลูกศิษย์ของลุงในโรงเรียนอำนวยศิลป์ผมได้ไปทำงานอยู่ระยะหนึ่งก็ลาออกเพราะอยากจะไปเรียนเนติบัณฑิตต่อมาเมื่อผมจบการศึกษาเนติบัณฑิตรุ่นสามสิบเก้าปีสองเก้าแล้วหลังจากนั้น ผมพยายามหา สำนักงานทนายความ ผมพยายามหาสำนักงานทนายความหลายแห่งเพื่อขอทำงานแต่ถูกปฏิเสธในตอนนั้นผมทำตัวเหมือนขอทานไม่มีเงินไม่มีงานลำบากมากโชคยังดีผมรู้จักกับเจ๊หมวย ซึ่งเป็นคนขายหนังสืออยู่ใต้ถุนเนติสนามหลวงอะนะคะวงเล็บสนามหลวงอะนะคะปัจจุบันเจ๊หมวยขายหนังสืออยู่ที่ศาลแพ่งตลิ่งชันฝากให้ผมเข้าทำงานกับทนายดนัยเหมวัฒน์ ธนวัฒน์วัฒกิจ ที่เซนหลุยซอยสามต่อมาผมก็ลาออกและมาทำงานเป็นทนายกับทนายสันติภาพอินทรพัฒน์ ทนายคล้อง พัฒสุวรรณทนายเรือตรีสุภผลอมรรัตน์ ใน เดี๋ยวนะคะในต่อมาผมกลาย ออกผมก็ลาออกผมก็ลาออกมาทำงานเป็นทนาย กับคุณสันติอินทรพัฒน์ทนายคล้อยทัศสุวรรณหรือ ทนายเรือตรีสุภสุภผล อมรรัตน์นั่นก็คือท่านที่เอ่ยชื่อนะคะในขณะที่ฝึกงานผมก็เป็น เหมือนขอทาน อ้อนวอนขอและขอวิชาความรู้ ไม่เคยทำตัวอย่างเศรษฐีหรือราชาอดทนทุกอย่างจนในที่สุดผมก็ได้เป็นทนายความมืออาชีพจนทุกวันนี้การที่ผมพูดว่า หากนายชัยพลอยากได้ผมเป็นทนาย เป็นทนายความต้องทำตัวเหมือนขอทานอ้อนวอนขอร้องผม เป็นปริศนาธรรมที่ผมจะสอนให้รู้ว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าทำตัวสูงส่งให้เกียรติคนอื่นและการที่ ยกตัวอย่างเล่าปี่คุกเข่าขอร้องขงเบ้งเพราะเล่าปี่ให้ใจขงเบ้งเมื่อเล่าปี่ให้ใจขงเบ้งขงเบ้งก็ให้ใจเล่าปี่ เล่าปี่จึงได้ขงเบ้งเป็นกุนซือ สามก๊กหรือเปล่าคะจกก๊ก จึงยิ่งใหญ่ผมไม่ใช่ขงเบ้งแต่ผมเป็นทนายที่นายชัยพลและนางสมพรมาติดต่อขอให้ว่าความคดีน้องชมพู่แต่ใจ แค่ใจทำตัวเหมือนขอทาน แค่ใจทำตัวเหมือนขอทานแต่ไม่ใช่ขอทานจริงแค่เอ่ยชื่อทนายอนันต์ชัยชัยเดชก็ถือเป็นการคุกเข่าแต่ไม่ใช่คุกเข่าจริงแค่นี้ถือเป็นการให้ใจผมแล้วครับ ผมไม่มีเจตนาดูถูกเหยียดหยามนายชัยพลหรือนางสมพรเลยครับ จึง ผมจึงอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจคำพูดของผม ในวันแถลงข่าวครับผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชนี่ค่ะพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่ท่านออกมาเคลื่อนไหวมันก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะที่มาดามหน่อยเคยวววิจารณ์หลังจากที่ท่านแถลงไอ้คำนี้มันเหมือนกับว่ามันจะแรงไปถ้าตีความหมายจริงๆประชาชนก็เข้าใจว่าอย่างนั้นต้องเป็นการขอทงขอทานเลยหรืออะไรยังไงก็คืออาจจะพูดผิดไปนิดนึงนั่นแหละค่ะพี่น้องขาว่ากับการที่จะมาให้เป็นทนงทนายนี่ต้องเป็นถึงขั้นขอทงขอทานอะไรอย่างไรนั่นก็คือมันน่าจะฝ่ายทนายท่านเองก็คงจะเป็นการเปรียบเทียบค่ะฝ่ายทนายเองอาจจะเป็นการเปรียบเทียบแต่อาจจะเป็นการเปรียบเทียบที่สั้นไปหน่อยมันก็เลยทำให้คนที่ฟังแล้วคนที่ฟังเป็นกลางๆเหมือนกันดราม่าแล้วก็ตีความหมายผิดแปลความหมายผิดไปอย่างที่ว่าแต่ท่านก็ออกมาแฟร์ๆนักเลงพอเหมือนกันนะคะพี่น้องคะกับการที่ท่านออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็มาออกมาชี้แจงในสิ่งที่โอเคอาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรอย่างไรก็ก็ถือว่าท่านก็แฟร์ๆอยู่เหมือนกันกับพี่น้องคะนั่นก็คือสิ่งที่เราหยิบยกมาเพราะว่าท่านเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วก็เป็นการชี้แจงให้ประชาชนคนที่อาจจะเข้าไปเนี่ยมาดามหน่อยคนนึงก็เข้าใจไปอย่างนั้นเพราะว่ามาดามหน่อยเองเป็นผู้วิจารณ์อยู่หลังจากที่ท่านแถลงว่าเป็นคำคำที่บางคำที่ใช้เป็นบางคำที่รุนแรงเกินไปอะไรอย่างไรระดับท่านอาจจะไม่ใช่แต่ถ้าท่านท่านอธิบายแบบนี้แล้วก็เก็ตและเข้าใจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับฟังอะไรอย่างไรก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นอะไรถ้าท่านออกมาพูดแบบนี้มีแนวโน้มหรือเปล่าว่าจะได้ร่วมงานกันว่าจะได้เป็นทนายความให้ฝ่ายจำเลยหรือเปล่าค่ะพี่น้องคะรอดูค่ะเราในตัวส่วนตัวของมาดามหน่อยเองที่ติดตามสถานการณ์อยู่นี่ก็หวังอย่างยิ่งว่าโอเคทางจำเลยอาจจะเข้าไปหาท่านแล้วก็ทำให้ท่านใจอ่อนรับงานนี้เพราะว่าเราอยากเห็นคดีมันเดินทางต่อให้มันไปสเต็ปไปเรื่อยมันก็จะได้ รู้คำตอบไวขึ้นจะแพ้จะถูกจะชนะจะไม่ชนะอะไรอย่างไรก็ขอให้ขึ้นชกบนเวทีโดยที่ทนายคนนี้พร้อมอยู่แล้วเท่าที่เราได้ตีความหมายของท่านโพสต์ออกมาก่อนหน้านั้นพร้อมอยู่แล้วที่จะทำเพียงแต่ว่ามีเส้นบางๆกั้นเท่านั้นเองนั่นแหละครับพี่น้องคะรอดูว่า มันจะเจ๋งแค่ไหนในส่วนของทางจำเลยจะเข้าไปหาท่านไหมหรืออะไรอย่างไรน้ำหยดลงหินมันจะทำให้หินมันกร่อนหรือเปล่าอันนี้มาดามหน่อยก็ยังยืนยันอยู่นะคะพี่น้องคะรอดูค่ะเอามาหยิบยกมาให้รับชมรับฟังกันรอดูว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรคิดว่าคงไม่กี่วันนี้คงจะได้คำตอบเห็นเห็นว่าโอเคไม่ง้อเลยทางจำเลยเองไม่สนไม่แคร์ no สน no care อย่างที่ว่าไม่ได้สนใจเลยหรืออะไรอย่างไรหรือจะกลับข้ามศาลาในส่วนของทนายเองในส่วนของจำเลยเองอาจจะไปพบไปปะกันแล้วก็ตกลงกันอะไรยังไงมาดามก็ยังเห็นอยากเห็นตรงนั้นอยู่นะคะพี่น้องขาว่ากับการที่ทั้งสองท่านโอเคมาแถลงแบบนั้นแล้วทางจำเลยออกมาแบบนี้ทางอบทรง เอฟ ซี อะไรยังไงก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันความเห็นไม่ลงเอยกันนั่นแหละไม่ลงรอยกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังยึดมั่นว่า ถ้าเป็นทางของจำเลยเองก็ถ้าได้ฟังที่ทนายแถลงมานะว่าสบมยหมาดามหน่อยยังยึดตรงนั้นอยู่นะคะแล้วก็ถ้าทางทนายเองก็บอกว่าโอเคไม่รับไม่รับอะไรอย่างไรแต่ถ้าทางจำเลยเข้าไปอาจจะมีอะไรดีๆเป็นข่าวดีให้เราหลายคนอาจจะบอกว่าดีแล้วที่ท่านไม่รับแต่มาดามหน่อยก็ยังมองแย้งอยู่นิดนึงว่าอยากให้ท่านรับนะคะพี่น้องคะคดีจะเดินทางต่อไปซึ่งถ้าเป็นในในอาจจะคดีอาจจะไม่มีทางสู้หรือไม่รอดโอเคเราก็รอดูขึ้นชกกันดีกว่าในส่วนของฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยอะไรอย่างไรมันก็จะได้เดินหน้าต่อไปไงคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่โอเคเราพูดคุยกันนะคะฉะนั้นก็มีอะไร อัปเดตเราจะมาพูดคุยกันขึ้นเวทีอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องคะรอดูนะคะสวัสดีค่ะ